รายงานการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 3 รอบการประเมิน ระหว่างวันที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2564 ถึงวันที่ 22 มีนาคม พุทธศักราช 2565 ข้อมูลผู้รับการประเมิน นางกัญจนรัตน์ เรืองจรัส บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ 23 กันยายน พุทธศักราช 2563 ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยี สังกัดศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอนาคู สำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ภาระในหน้าที่ครูผู้สอน ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 รับผิดชอบนักศึกษาระดับประถมศึกษา จำนวน 16 คน มีจำนวนชั่วโมงการสอน 12 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ องค์ประกอบที่ 1 การปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ประพฤติปฏิบัติตนตามระเบียบวินัยของข้าราชการครู รักษาวินัยอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติตนตามกฎหมายของประเทศชาติ คุณธรรมจริยธรรม ยึดหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาในการดำรงชีวิต เห็นคุณค่าความสำคัญของวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ร่วมกิจกรรมวันสำคัญอย่างสม่ำเสมอ จรรยาบรรณวิชาชีพ พัฒนาวิชาชีพและพัฒนาบุคลิกภาพอย่างต่อเนื่อง มุ่งมั่นพัฒนาความรู้ของผู้เรียน ทำงานร่วมกับผู้อื่นโดยยึดหลักความสามัคคีเกื้อกูลกัน การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และนำมาปรับประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน การทำงาน และการดำรงชีวิต จิตวิญญาณความเป็นครู ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ เต็มเวลา เต็มความสามารถ จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ รู้ตระหนักในหน้าที่ของครูและงานวิชาการ จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู มีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพครู มุ่งมั่นสร้างสรรค์พัฒนาวิชาชีพ ปฏิบัติตนรักษาภาพลักษณ์ของวิชาชีพครู องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ได้ดำเนินการวิเคราะห์เนื้อหารายวิชา วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล ออกแบบการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ได้จัดการเรียนการสอนภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 อย่างเคร่งครัด ปรับรูปแบบในการเรียนให้เหมาะสมกับสถานการณ์ แทนการพบกลุ่มแบบออนไซต์ ตามความพร้อมของผู้เรียน ได้แก่ การเรียนแบบ on hand การเรียนแบบออนไลน์ และการเรียนแบบ on demand ใช้สังคมออนไลน์ในการติดต่อสื่อสารกับผู้เรียน มีการสร้างสื่อที่ให้ผู้เรียนสามารถเข้าถึงได้ทุกที่ทุกเวลา อีกทั้งยังได้ดำเนินการตามมาตรการ 6 มาตรการหลัก 6 มาตรการเสริม และ 7 มาตรการเข้มงวดของสถานศึกษาอย่างเคร่งครัด การบริหารจัดการชั้นเรียน จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีงาม การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้าร่วมพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ดังนี้ 1. เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ ดำเนินการตามหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินตำแหน่งวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 2. เข้าร่วมอบรมเรื่องการวัดประเมินผลและประเมินผลการเรียนรู้ ตามหลักสูตรการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ของกลุ่มสำนักงานกศน.จังหวัดในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting 3. เข้าร่วมประชุมอบรมหลักสูตร การพัฒนาครูด้านการจัดการเรียนรู้แบบออนไลน์ 4. เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศูนย์ดิจิทัลชุมชนเพื่อเพิ่มศักยภาพให้กับวิทยากรแกนนำระดับอำเภอ คูขอ และระดับตำบลคูคอ กลยุทธ์การตลาดจากออนไลน์สู่ออฟไลน์ งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ได้ปฏิบัติงานตามคำสั่งที่ได้รับมอบหมายในสถานศึกษา ดังนี้ งานแผนงานโครงการ งานประกันคุณภาพการศึกษา งานนิเทศภายในสถานศึกษา นายทะเบียนสถานศึกษา และผู้ดูแลระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ DMIS ระดับอำเภอ งานที่ได้รับมอบหมายอื่น ๆ ได้แก่ คณะทำงานกิจกรรมขยายผลโครงการจิตอาสาของสำนักงานกศน.จังหวัดกาฬสินธุ์ ประจำปี พ.ศ. 2565 การทำงานเป็นทีม มีการประชุมสร้างความเข้าใจในการปฏิบัติงานร่วมกัน มีการมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบ และร่วมกันสรุปผลในการดำเนินงานทุกกิจกรรม เพื่อนำไปใช้ในการพัฒนางานในครั้งต่อไป การใช้ภาษาและเทคโนโลยี สามารถใช้ภาษาไทยเพื่อการสื่อสารได้เป็นอย่างดี และมีทักษะในการใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสม มาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านในการรับชม ขอบคุณค่ะ